ปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับเอาให้ดูปลาก่อน เห็นแล้วนะมีปลาไหลเพียบเลยคราวนี้เดี๋ยวจะมามุมกว้างบ้างเพราะว่าคนเยอะมาก นี่
น้องนะถ่ายรูปเอาไว้น้อง
เราจะได้ ฮะอ๋อ นี่วันนี้มีคุณลุงคุณป้ามีลุงยาว แล้วก็มี <laughs> ป้าแดง
เอาเลยจ้าเอาเลยลูก
โอ้วันนี้เห็นไหมครับผู้หญิงเพียบเลยนะวันนี้ มีผู้ชายมีลุงอะมีลุงเป็นตัวแทนผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับก็ปล่อยไปแล้วนะวันนี้ไม่มีอาหารปลานะครับเพราะว่า ลุงยาวรีบเร่งสปีดมานะเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอาหารปลา ประมาณนี้ครับวันนี้สั้นๆง่ายๆ แล้วก็มีคนมาร่วมเยอะเลย ที่ได้ร่วมบุญปล่อยปลากันก็ ตอนนี้ปลาก็ไปอยู่ในน้ำแล้วนะครับ โมทนาบุญด้วยกันนะ
ผมข้ามไปส่งของทาง
นี่เขาก็มารอปล่อยปลากันนะโอ้
ทีนี้เขาเจาะ
แล้วก็ได้มาปล่อยกัน
ถนนอยู่หน้าศรีเมืองทองพอดี
นี่มีเด็กด้วย
ปกติมันจะปิด
อาหารไม่มี
เลนหนึ่งใช่ไหมนี่มันปิดสองเลนเลยน่ะ รถเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
วันนี้เท่านี้ครับสั้นๆเจอกันใหม่พระหน้าครับ